และอย่างดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยตอนนี้คุณศิริกัญญาเนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์หนึ่งของคนที่วิจารณ์ดิจิทัลวอลเล็ตนะครับแล้วก็ถูก บางกลุ่มโจมตีหนักมาก วันนี้สถานการณ์ดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยคุณศิริกัญญาประเมินนะครับว่ามันยังเกิดได้หรือเปล่า เพราะว่าโอเคก็มีคำเตือนของปปชซึ่งทุกคนก็บอกว่ารัฐบาลไม่จำเป็นจะต้องฟังก็ได้นะครับแต่ว่าในแง่รัฐบาลเนี่ยผมคิดว่าถ้าเป็นรัฐบาลเองเราก็คงหวาดเสียวเหมือนกันว่า ถ้าไม่ฟังคำเตือนของปปชเนี่ยมันจะมีความเสี่ยงทางการเมืองอะไรยังไงบ้างคุณศิริกัญญาประเมินว่า ในสุดแล้วเนี่ยรัฐบาลจะเอายังไงกับเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตเขาจะเดินหน้าต่อ ซึ่งจะเผชิญความเสี่ยงทางการเมือง หรือว่าเขาจะหาจังหวะถอย ซึ่งคุณศิริกัญญาเคยประเมินไว้ว่า เขาจะใช้เรื่ององค์กรอิสระต่างๆเนี่ยเป็นข้ออ้างในการถอย ตอนนี้ประเมินเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยประเมินว่ายังไงครับ
จริงๆก็ยังคิดว่าเขาก็คงเดินหน้าต่อเพราะว่าไอ้ตัวละครอย่างกฤษฎีกาหรือว่าปปชเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ไม่ได้อยู่ในไม่ได้น่าจะไม่ได้อยู่ในแผนอยู่แล้ว
อืม
นะคะ ตัวที่น่าจะทำแล้วมีผลจริงๆก็น่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญนี่แหละ
อืม
<laughs> แต่ว่าดิฉันก็ยังงงแต่ว่าเราก็ยังไม่อยากไปรีบไปด่วนสรุปนะเพราะว่าเขากำลังจะคุยกันอาทิตย์หน้าแล้วดิฉันก็คาดหวังว่ามันน่าจะได้คำตอบอะไรดีๆ
อืม ครับ
กลับมานะคะวันที่15กุมภาพันธ์นี้เนี่ยหลังจากที่คณะกรรมการชุดใหญ่เขาจะคุยกันเนี่ยเผื่อว่าเขาจะเปลี่ยนใจไม่ใช้แนวทางนี้มันก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าในคณะกรรมการนโยบายเนี่ยมันก็ประกอบไปด้วย
อืม
โอ้โห mini cabinet นะคะมีรัฐมนตรีไปประมาณครึ่งครม.
ครับ
แล้วก็มี บรรดาปลัดกระทรวงมีสภาพัฒน์มีกฤษฎีกามี
อืม
แบงก์ชาติที่จะต้องมานั่งคุยแล้วก็ลงมติกันว่าจะเอายังไงเนี่ยเขาก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกก็ได้
อืม อืมอืม อืม
ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอีกเนี่ย มันก็ไม่ต้องคือถ้าเลือกทางนี้มันคือทางลุยไฟยังไงคุณก็ต้องเจออะไรกันสักอย่างหนึ่งเพราะว่าคุณเลือกทางที่มันเสี่ยงที่สุดแต่ว่าในทางสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดในวันที่15เนี่ย
อ่า อืม
คณะกรรมการชุดใหญ่เนี่ยเขาหาทางออกให้ได้เนี่ยมันก็อาจจะไม่ต้องลุยไฟไปต่อก็ได้ไง
อืม ทางที่ถ้าให้คุณศิริกัญญาประเมินสมมุติเขาคือถ้าทางตรงเนี่ยมันมีโอกาสจะเจอปปชมีโอกาสจะเจอนักร้องมีโอกาสจะเจอศาลรัฐธรรมนูญนะครับแต่ถ้าทางอ้อมเนี่ยคุณศิริกัญญาคิดว่ามันมีอะไร ที่รัฐบาลอาจจะทำหรือว่าอยากจะแนะนำรัฐบาลให้เขาไม่ต้องลุยไฟเนี่ยมีไหมครับ
ก็แต่ว่ามีแน่นอนค่ะแต่ว่าทางอ้อมเนี่ยถามว่ามันเสียอะไรไหมมันก็คือก็ต้องเสีย เสียทางการเมืองอะคะแนนทางการเมืองก็ต้องเสียถูกไหมคะเพราะว่าทางอ้อมที่มันจะเป็นไปได้ที่ไม่ต้องลุยไฟเนี่ยมันก็คือการกลับไปใช้ แนวทางเดิมคือใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปี
ครับ
ซึ่งให้ตายยังไงถึงปี 68 เนี่ยจะมีงบประมาณเพิ่มเป็น 3.6 ล้านล้านเนี่ยคุณก็ยัด 5 แสนล้านเข้าไปไม่ได้อยู่ดี
มันคือ1 ใน 6ของงบประมาณ
ใช่ค่ะคุณก็ไม่สามารถไป คือแหมงบมันก็ใช้กันหลายพรรค หลายกระทรวงนะอยู่ดีๆจะไปแบบไปตัดของคนอื่นแล้วเอามาเป็นของตัวเองหมดเนี่ยมันก็ยากอยู่นะคะดังนั้นเนี่ยมันก็มีทางเดียวก็คือว่าใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปี แต่ว่าหดมันลงมาทำขนาดให้มันเล็กลง คืออันนี้เป็น ที่ดิฉันพูดเนี่ยเพื่อที่จะ เสนอว่ามันมีทางออกนี้นะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าดิฉันเห็นด้วยกับการที่จะทำแบบนี้ คนก็จะชอบถามไงว่าถ้าแบบจะเสนอรัฐบาลยังไงให้หาทางออกสำหรับเรื่องนี้ในตัวดิฉันเองเนี่ยก็คิดว่า ไม่ต้องทำแล้วจังหวะนี้เนี่ยก็คือ เริ่มทำนโยบายมาตรการที่จะช่วยเศรษฐกิจฟื้นตัวนะวันนี้ได้เลยนะ เดือนกุมภาพันธ์ตอนนี้ได้เลย ไม่ต้องรอมกไม่ต้องรอพฤษภาไม่ต้องรองบปี 68แล้วต้องเริ่มทำได้แล้วนะวันนี้นะถ้าดิจิทัลวอลเล็ตมันปัญหาเยอะเนี่ยก็คือเอาไปแบบก็ว่างๆค่อยทำอ่ะว่างๆค่อยมา ว่างๆค่อยมาทำอ่ะแล้วก็ทำเรื่องอื่นกันไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คนก็จะชอบถามว่าเอ๊ะแล้วเจ๊จะมีทางออกยังไงได้บ้างก็แบบพยายามช่วยเขาคิดว่าโอ้มันก็มีทางนี้ที่มันจะเลี้ยวออกแล้วก็ไม่ต้องลุยไฟไปสู้กับ นักร้องที่สุดท้ายเขาก็จะไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญหรือว่าปปชที่ก็หึ่มหึ่มใช่ไหมคะ ตอนนี้เนี่ยมันยังไม่มีความผิดอะไรอยู่แล้วทุจริตมันก็ยังไม่เกิดก็ไม่รู้จะห่วงทำไมก็บอกให้เขาเตรียมมาตรการป้องกันอะไรไว้ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่มีร่างพรบเงินกู้ ยื่นเข้าสู่สภาเนี่ยมันก็เข้าสิ่งที่ปปชพูด ซึ่งเราไม่ได้บอกว่าจะต้องเชื่อปปชนะ แต่ว่าไม่ใช่แค่ปปชพูดคนเดียวไงเรื่องเนี้ยคือฉันก็พูดคนนั้นก็พูดคนนี้ก็พูดเขาก็พูดกันหมดในเรื่องเดียวเรื่องนี้ว่ามันทำไม่ได้มันผิดกฎหมาย คุณก็ยังจะ ไม่รู้ล่ะก็จะมาทางนี้ให้ได้เนี่ยสุดท้ายมันก็ทาง จุดสิ้นสุดมันก็ทุกคนก็คาดเดาได้เหมือนกันว่ามันจะไปจบที่ตรงไหน โดยที่พรรคก้าวไกลไม่ต้องยื่นศาลรัฐธรรมนูญไม่คิดจะยื่นด้วย แต่ว่าเราก็เห็นแล้วว่ามันจะต้องไปทางไหน
แปลว่าถ้าเขาจะทำเขาควรจะหลบไปใช้งบปกติ
ใช่ค่ะ
งบปกติมันก็ต้องลดขนาดลงมาคิดว่าควรจะเป็นเท่าไหร่เพราะตอนนี้เขาจะตั้งไว้ที่5 แสนล้านมันควรจะต้องลดลงมาขนาดไหนถ้าเขาจะทำ
ก็ต้องบอกว่าลดเยอะเหมือนกันเอาแบบ ที่เราเคยคิดไว้ว่ามันน่าจะตัดตัดหั่นหั่น เหมือนว่ารีดไขมันออกมาได้เนี่ยน่าจะแบบ150,000 ล้านนี่ก็คือเหนื่อยมากแล้วแต่ถ้าคุณอีกก๊อกนึงขันให้แน่นขึ้นไปอีก
โอ้ โอ้ อืม
ก็คือฟรีซของคนอื่นให้หมดว่าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเนี่ย
ครับ
<laughs> ก็น่าจะได้สัก300,000เนี่ย
อืม
300,000 ล้านเต็มที่
อืม
ซึ่งก็จาก50ล้านคนก็อาจจะเหลือ30ล้านคนก็ได้หรือจะ50ล้านคนแบบเดิมแต่ว่าเม็ดเงินให้มันเล็กลงก็ได้ ถูกไหมคะก็คือเหลือ
ทั้งสองอย่างนี้มันก็คิดยากในแง่การเมืองหมดเลยเนาะ
แหมแต่ว่า คือดิฉันก็คิดว่าเขาก็ไม่เคยอธิบายเหมือนกันว่าทำไมต้องเป็น
ครับ
10,000
อืมอืมอืม
ใช่ไหมทำไมต้องเป็น50ล้านคน50ล้านคนนี่ก็คือลอยมาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ไม่ได้บอกด้วยว่าต้อง5แสนล้านเพื่อที่จะทำให้เศรษฐกิจโตเท่าไหร่อันนี้ในทางรัฐบาลไม่เคยบอก
อืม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  ครับ อืม
มีแต่ว่าหน่วยงานอื่นๆเขาไปพยากรณ์กันเอาเองว่าถ้ามีดิจิทัลวอลเล็ตแล้วมันจะทำให้เศรษฐกิจมันโตเท่าไหร่รัฐบาลยังไม่เคยบอกกับเราเลย
อืม อืมอืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าจะต้องเปลี่ยนแล้วก็บอกว่าโอ้ถ้าเปลี่ยนดีกว่าทางนี้มันดีกว่ามันมีเหตุผลดังต่อไปนี้เนี่ย
อืม
ดิฉันก็คิดว่าคน น่าจะเข้าใจแล้วก็รับได้ใช่ไหมคะนิดาโพลก็มีทำเรื่องนี้ใช่ไหมบอกว่าถ้ายกเลิกไปแล้วจะโกรธไหมอ่ะมีคำถามนี้แล้วก็คนส่วนใหญ่ก็บอกว่าเลิกไปเถอะไม่โกรธเนี่ย
อืมอืมอืม อืม อืม อืมอืมอืมแต่พรรคเพื่อไทยเขาก็บอกว่าโพลไปสัมภาษณ์ใครที่ไหนก็ไม่รู้คนนิดเดียวเองที่ตอบโพล
โอ้โห
ไปถามชาวบ้านตามตลาดหน่อยไหม
แหม วันที่ ผลนิด้าเนี่ยมันเป็นคุณเนี่ยนะก็เชื่อ <laughs> ก็เชื่อโพลแต่วันไหนที่นิด้าโพลมันไม่
อืม
เป็นคุณก็บอกว่าไม่เชื่อแต่ว่าของนิด้าโพลเขาก็ไม่ได้เขาก็บอกว่าประชาชนก็เห็นว่ามันวิกฤตเพียงแต่ว่าประชาชนไม่ได้ยึดติดขนาดนั้นว่าฉันจะต้องได้ดิจิทัลวอลเล็ต
อืม อืมอืม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ